สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Minecraft นะครับ อยู่ในเซิร์ฟ Feedom นะครับผม
ครับ
อ้าวทุกคนหายไปไหนหมด
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ที่ตัว ไม่ชอบแต่
โอเค อันนี้คือคือ
คือ
ผมก้องครับ
ครับคนนี้ปุ๊กนะครับเคยเคยพูด
โลผมฟุกครับ
อันนี้คือท็อปนะครับผม
ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ยศ โอ พี ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก <laughs>
โอเคไปไปไปดู
เดี๋ยวให้เมจิกก็ได้
โอเค ตอนนี้จะตามจะตาม
ผมบ้างดิ
เติมเฟ
น้องท็อปไปโอเคไป
เริ่มที่แรกกันเลยนะครับ
ครับ
ที่ไหน
เราจะไปที่ไหนดี
เอาอัน
งั้นเริ่มจาก
แจกของ
ที่แจกของละกันเนาะ ป้าป้าป้า
จะวิ่งไปทำไม โอเค
ไปอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่อยู่ที่แจกของ
ฝีมือผม
ไอ้บ้าเราตั้งหาก
กล้องก็แค่ปรับปรุง
เฮ้ยดีๆมีอะไรบ้างอันนี้ก็ที่แจกของ
เยอะ
นะฮะ
ครับ
มีไม้มีไม้มีไม้มีกระจกมีทรายมีมีขนแกะ มีขยะมีเกาะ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 ดาบดาบดาบอะไรแม่งช่างแม่ง โอเค
กล้องขุดอะไรเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะได้ยศ ขอยศแอดมินก่อนได้ไหม เฮ้ยอันนี้คืออะไร
อ๋อที่สำคัญเราแจก
ทีที่
ที เอ็น ที ด้วยนะฮะ
ไม่ครับ
แบนแม่งเลยแบนแม่งเลย
อย่าทำนะเราล้อเล่น
ไหนสมุดในมือคืออะไรมานี่มา
อ๋อสายเข้าแป๊บนึงนะครับ
ครับ ต่อไปนะครับนี่ก็คือ ฝึกยิงปืนกับกล้องของซอมบี้แมนนะจ๊ะ เชื่อ นี่เราไม่ดูแต่เพิ่งอย่าเพิ่งฆ่านะ อ่าทำให้ดู
เฮ้ยวันวะ ทำไงวะ
อ่ะ
ไปไปที่อื่นต่อ
ไป
นี่ก็คือจุดวาร์ปโซนครับ
วาบโซน
ก็มีอะไรมากหรอก
มี
เมาส์ค้าง
มีมีอะ
เฮียละ
มี
แต่วันนี้
ไปนรก ทะเลทรายหิมะหาแร่แล้วก็ตัดไม้
นี่กลไกก็
กลไกมีอยู่แค่เนี้ย เอ้ยเอาเอาเอาแอดมินให้หน่อยเดี๋ยวจะดูหน่อยว่าข้างล่างมีอะไร เฮ้ยจะขังทำไม
อ่าครับตอนนี้จะไปดูที่ต่อไปกันแล้วนะครับ
ที่ต่อไปอะไรอะยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยเนี่ย
ก็รีวิวกลางมาสิครับ
ก็ติดเนี่ย
อ๋อรอดออกมาแล้วเหรอ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก
ไปดูไปดูที่ติดปิดถาวรดีกว่าปะ
ต่อไป
อ่ะแล้วแล้วกล้องหายไปไหน
อ๋อคนลงมาหาแค่
เมียโทรหา
เย้นะพี่ถาวร
ร้านปิดถาวรนะไม่ยอม
เอาสกายหลุดเหรอ
ไม่นะไม่นะไม่น่าหลุดคงปิดไมค์มั้ง
คอมกาก
ตาตาตา
โอเค
ร้านปิดถาวรครับ
ขอตัดคลิปแป๊บนึงโอเคก็หลังจากตัดคลิปไปเมื่อกี้มีคนมาเรียก
ต่อไปเป็นช็อป
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้เมื่อกี้ได้ยินด้วยเหรอ
เออเซ่
ของกาก
โอเคนี่คือช็อป เอาไว้ปั๊มตังค์นะฮะนี่เข้า
หนึ่งมานี่ก่อน
อ้าว
มาให้ อ่ะเรายิงภาพ
อ้าวใครโดไป
ลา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 
นี่คือการซูมนะจริงเลย โอเคใครก็ได้ให้ยศแอดมินหน่อยดิ
เดี๋ยว
เอาเอาเอากุหลาบไปทำไม
ไม่รู้สิเผื่อมันสวย
ไปครับ แล้วมาไหนต่อ
โอเคไปไหนต่อ
นั้น
เออ
เริ่มแหลกแล้วนะเริ่มแหลกแล้ว
อย่าเล่นระเบิดดิ บอกนะ
เฮ้ยไอ้ทองแหลก
พี่อย่าเล่นระเบิดดิ
เฮ้ยใครมาเล่น
เคยเห็นแล้ว
โอ้ไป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 ดูโดเรมอนให้ซ่อมไม่เสร็จก่อนไปโดเรมอน
โดเรมอนเหรอ นะให้โดเรมอนเป็นคนสำเร็จจริงเหรอ
อืม
อ๋อลืมลืมลืมรีวิวคุกรีวิวคุก ก็
แล้วทุกคนหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
เนี่ยมันมีผู้โชคดี
อ๋อ
เรื่องเนี้ย
เขากับท้อเออเขากับฟุกหลงทาง
พวกเกียร์อะพวกเกียร์อะแม่ง
อันนี้อันนี้คือที่ไหน
ที่นี่ก็คือคุก
ฮะ
ที่คุกที่กล้องสร้าง
เจอละ
อ๋อ ถ้าถ้าใครให้พี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเข้าไป
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงปิดเพลงก่อน โอเคที่นี่คือที่ไหน
ได้
เชี่ย
ที่นี่คือที่ไหน
ใครมาเจาะรูเล่นตรงนี้เนี่ย
อะไรวะ
โอ้ยตูกับกล้องนี่โชคร้ายใช้ได้
ที่นี่มันคือที่ไหน
นี่ก็คือสิ่งที่กล้องสร้างนะครับ
ฮะ
สร้างเพื่อ
มันคือเมืองสวรรค์
แสงสุดท้ายกล้องคมสำลี โอเคช่างแม่ง
นั่นดิ
คือไม่เจ้าจะตาย
ยายไปออกไปเถอะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงไปเปิดพัดลมแป๊บร้อน โอเค ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อเอาเหรอ ไปแกล้งคนดีกว่า
ไป ไป ไป
ไปแกล้งคนตายดิ ลงตาย
ไปสปาว
มาเหรอก็ได้
เอาละนะกับสปวลนะฮะ
เออ แล้ว แล้วเมื่อตะกี้เห็นคนคุยเป็นผู้หญิงนะใครอ่ะ ในในคอเมื่อกี้
เออกล้องใคร
ก็คือว่าไงคะ ป้าเขาเพิ่งมาจาก
โอเคนะ
วัดค่ะ
ในใน
<coughs> แม่งเจ็บคอ
ตอนนี้ถ่ายไปได้หกนาทีแล้วนะฮะผม
อ่า เยอะมาก
เยอะ
แล้วเราจะไปรีวิวโดเรมอนผมนะครับ
ไปไปดูเรมอนไป
โดเรมอนไหนวะอ้าวรีวิวต้นไม้ยักษ์ได้ไงวะเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวโดเรมอนนะฮะ
นี่คือต้นไม้ยักษ์รู้มั้งเด้
ต้นไม้ที่หายากนะ
ไม้ยักษ์ เชี่ยต้นไม้ยักษ์
นี่คือต้นไม้อะไรวะ
โดเรมอน
ต้นไม้ขนแกะนะ
หัวหาย
ต้นไม้ MC Feedom
โดเรมอนหัวหาย
ไม่มันไม่หงหายสร้างไม่เสร็จอะไร
โอเค
โดเรมอนหรือปิกาจูเนี่ย
เออ
ที เอ็น ที ฮะ
นะคนนี้
ที่อะไรทำมันเกี่ย
เนี่ย เนี่ย เอาให้ให้พี่เป็นแอดมินดิ
สร้างตั้งแต่เขา
จะได้ช่วยสร้างต่อ เร็วเร็ว จะได้สร้างต่อ
โอเค แอดมินเทพครับ เรียก
เฮ้ย ใคร นี่เสียงเพลงใครมาครับไป เสียงเพลงมาครับใคร เฮ้ย ให้พี่เป็นแอดมินหน่อย จะได้ช่วยสร้าง โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตไปปิดหมอแป๊บ โอเค เร็วให้พี่ทำด้วยเด้ โอเค ตอนนี้ได้ยศอะไรแล้ว ก็แค่แอด แอดโฟแค่นั้นแหละ รู้เลย ใช่ไหม
โซ เตอร์
ทำอะไรอ่ะ
นี่คือ
อันนี้คือ
คือ
ทำทำเพื่อ
คือ เพื่อ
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 เพื่อเป็นอนุสาวรีย์ของท็อป
อ่ะแล้วก็ทุบออกไม่ได้อีก บอกว่าให้พี่เป็นอันนั้น
ไอ้นั่น
เป็นแอด เป็นแอดมิน จะได้ช่วยสร้างเสร็จๆไปได้ไหมล่ะ
ท็อป
แต่แบนแม่ง
ชาตินี้จะจะได้แอดมินไหมเนี่ย อ้าว
สวัสดีครับ
อ้าว เฮ้ย โดเรมอนหาย
พี่อยากเป็นแอดมินปะล่ะ
มีมีแค่มือก็พอละ
<laughs> มีแค่มือก็บอก เออ แล้ว แล้วทำไมต้องเอาแมปใหม่ด้วยเนี่ย ทำไมไม่เอาแมปเก่า
เพราะว่า
แบบเก่าเละ
แบบเก่าตอนนั้นโดนคนเกรียนแดก
Hardcore เกม เฮ้ยให้พี่เป็นแอดมินหน่อยดิจะได้ช่วยสร้างต่อโอ้ยค้าง
แหลกครับ
แหละครับเซิร์ฟนะ เปิดแบบโคโลนะ คุณ ได้โซเจอร์โอ้แอดมินก็พอ โซเจอร์เท่ากับ สามสิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม คือสามร้อย
สามสิบล้านแล้วนะ
สามสิบล้าน
ใช่ เอ็มคือมิลเลียน
น้องสร้างตัวเอ็นไม่เป็น
กานะครับตอนนี้อัดคลิปวันที่เท่าไหร่ครับ
ได้แค่เป็นยศไอ้นี่นี่
กากครับ
นี้อัดคลิปวันที่เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก
ตัวเอ็นยังไงวะ
กล่อง
เออคะ
โอเค
เห็นไหมพี่ยังทำอะไรไม่ได้เลยเป็นสตาฟก็พอแล้ว เนี่ยเป็นเหมือนใน กล้องเนี่ย เนี่ย
อย่าเรียกกล้อง
กล้องอายุเท่าไหร่
เขาเหรออายุสามขวบ
โอ้สามขวบโอ้ไอเด็กเอ้ย
ไม่น่าที่อยากมาลองน้องชี่
ก็
น้องไม่ชอบให้ใครมายอนะ
เป็น
อู้กล้อง
อ๋อ กล่อง
ไม่ไม่ใช่สามสิบเอ็มดีต้องสี่สิบ
กองซ่าสุดาสิงห์
กล้อง
กล่องกาก
กล้องกาก
อ่ะ
โอเคต่อไป
ไปเผาบ้านในฟุกแม่ง
เฮ้ยนี่เราไปแกล้งคนอื่นดิ
ตาลา
กันหน่อย
เอาละเราจะฟูนเก้งคุณแม่งเลย
โอเค
จะทำ
เริ่ม
ไปเลย
อะไรอีก
แรก
ทำอะไรอีกบอก
ไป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 
ง่ายๆมากเราก็แค่
ไปไปไป
หายตัว
หายตัว
ไปไปไป
เรียนเจ้าของเซิร์ฟ
เอ้ยเอาหัวฮีโร่บาร์ไปดิ
นะต่อไปนะครับ นี่ใครวะเนี่ยถือไม้เลยเนี่ย นี่ไอปีกไฟดูเลยไอปีกเนี่ยใครเลย
ใครเอ่ย
ก็ฟุกไง
ใครไง
ท็อปท็อป ไปไปไปที่อื่นก่อนก่อนจะยิงมุกเดี๋ยวช่างพี่ยิงมุกแป๊บ
เดี๋ยวงั้นเราไปแกล้งแม่หำกัน
อ๋อ
เอาแอดมินมาให้พี่ก่อนจะได้
พี่ก็
ดึงไปหน่อย
เออดึงไปหน่อย ที พี ไปไม่ได้
อ๋อนี่บ้านในฝันของมัน
ก็คือ
การแม่ง
ที่เคยบอกไปนะว่าซันคือเด็กที่เกรียนนะฮะ
นะครับมันเกรียนที่สุดในเซิร์ฟเลยนะแต่แม่งก็ เกรียนไอ้
แต่ว่าเจ้านายเรานะ
เอาเฮ้ยเอาแล้วไฟมาได้ไง
นั่นลูกพี่เรานะ
ฮะ
ห่วงมากเลยนะรู้เปล่า
ฮะเหรอ
ลูกพี่ลูกพี่นายแต่น้องกู
เออเออไม่เกี่ยว
เฮ้ยดับดับดับ
เออเออเออ
อ่ะ
เอาเฮ้ยแล้วแล้วตู้ไฟไหม้ได้ไงวะเนี่ย
อืม
เออเออเออ
อ้าวโอเค
เอาเฮ้ย
อะไร
การโหดมาก เออท็อปอย่าไปทำมันเถอะ
เอาเหรอ
เออสงสารมัน
อ่ะ
โอเคสงสารมันนะครับ
ไปไปไหนอีก
ไปแกล้งคนอื่นก็ได้
เฮ้ยท็อปอย่าดึงนะท็อปอย่าดึงเรา
เฮ้ยเตียง โอ้เตียง
เอา
อย่านะอย่านะ
เตียงฟรีนะครับ
คนชื่อจายี่สิบด้วยเหรอโอ้หมู่บ้านนี่คนเยอะว่ะ
โดนแบนสองชั่วโมง เฮ้ยเอาแอดมินมาให้พี่หน่อยนี่
ขอทั้งชีวิต
ขอทั้งชีวิต
ท็อปท็อปท็อปหาเราคนชื่ออ่าพี่คอปด้วยเออพี่คอปด้วย
จะไปยังไงอะที
มาดูมาดู
พี ไปไม่ได้
ไม่ชอบรวมเลยอะไอโรบวกไหม
ท็อปท็อปเร็วๆมาหาเราหน่อย
จี บี โอ Interfere
ไปไม่ได้
อะไรอ่ะ
เอา เร็วๆเร็วๆเฮ้ยอย่าหายตัวดิ
อ่ะ อะไรออ่ะยิวก็ได้
มันไม่ happy เลยอ่ะ
อ่ะ
ดูดูดูนะ
อ่ะฮะ
กินนมทุกวัน
คือ
ตาย
อ้าวตาย
โอ้ตายเลย
ฟิว
เมื่อเมื่อกี้นั้นเก่งแต่ตอนนี้เจ๊งซะแล้ว
ฟิว เอ็นมากระจอก
ทำไมตีได้หัวทุกครั้งเลยอ่ะ
เอาหรือไม่ให้ผมอะไรเดี๋ยวเอาออกก็ได้
ผมขอ โอ พี นะ แบบ
พี่แคสเกม
แบนแม่งเลย
แป๊บนึงอยากเอ้ยเฮ้ยมันแวนเนี่ย
คลิกคลิก
แม่งจะทำไปแล้วนะ
ฟุกฟุก
ฮะ
เรามีอะไรให้
อะไร
เอ้ยเอา โอ พี ให้พี่ก่อน
นะ
อ่านที่ผมเขียนมาสิครับ
อย่าได้เกมโอเคจะได้ออกแล้วไปสร้างเซิร์ฟเอง
บ้านใครน่ารักจังเลย
บาน
พอแล้วมั้งเนี่ยสิบสี่นาทีแล้ว
เอ่อ
งั้นขออีกคน
เอา
งั้นก็จบคลิปกันแล้วกัน
อะ
จบ
ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ